สวัสดีครับ ผมโจมการพัฒน์จาก codemobiles นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพาทุกท่านไปเรียนรู้ตัว Dart กันก่อนนะครับ พื้นฐานของ Dart เช่นการประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็ if else เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยว เรื่อง if else เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปถัดไปในอนาคตนะครับ โอเค ก็ใน part นี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของตัวการประกาศตัวแปรเรียกใช้แล้วก็ assign นะครับผม โอเคนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเปิด VS Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาโปรเจกต์ของเราขึ้นใน Explorer นะครับ พร้อมกับไปที่ตัว extension นะครับ search ตัว Code Runner นะครับ แล้วทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการเช็คว่าตัว Dart ของเราสามารถรันได้ไหมใน Terminal นะครับ หรือว่าใน ตัว iTerm แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า dart dash dash version นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่า Dart ของเราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะสร้างตัว โฟลเดอร์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า training นะครับ ซึ่ง training ตัวนี้จะไม่ เดี๋ยวนะ ผมพิมพ์ผิดครับ training นะครับ ซึ่งตัว training เนี่ยผมก็จะใช้ในการ test แล้วก็แบบในการฝึกสอนนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ไปปนกับ โฟลเดอร์ lib นะครับซึ่งโฟลเดอร์ lib เนี่ยจะเป็นตัวที่เราใช้เขียนพวก UI พวก layout พวก logic business logic ต่างๆนะครับในตัว lib นะครับผมจะไม่ให้มันมาปนกันนะครับ โอเค ผมก็จะตั้งชื่อไฟล์นะครับ นามสกุลว่า variable.dart นะครับ ซึ่ง .dart เนี่ยจะเป็นตัวที่เราใช้ในการ เป็นตัวที่เราตั้งเพื่อแบบเป็นประกาศให้ ไฟล์รู้ว่าเป็น Dart นะครับ ซึ่ง VS Code เขาก็จะมีการ detect เนาะว่าเป็น Dart นะครับ แล้วตัว Code Runner ก็จะ detect ว่าเราใช้ Dart ในการพัฒนานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสร้างตัว void main นะครับ ซึ่งก็ถ้าใครเคยเขียนพื้นฐานก็จะ เจอว่า void main ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการรันพวก แอปต่างๆ เป็นการเหมือนรัน boost อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลองรันดูนะครับ ถ้าเกิดขึ้น hello world แสดงว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น hello world 2 นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวแปรก่อนนะครับ ซึ่ง ตัวแปรใน Dart เนี่ย เราสามารถใช้งานตัวหลักๆได้อยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ก็คือ var dynamic แล้วก็ final กับ const นะครับ ซึ่ง var เนี่ยเป็นการที่เราจะประกาศตัวแปรโดยที่เราไม่รู้ว่า first initialize ของ variable อ่ะเป็นอะไรนะครับ เช่นสมมติผมประกาศเป็น var name เป็น string ใช่ไหมครับ ทีนี้หมายความว่าตัว name เนี่ยจะเป็น number ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า error อันนี้คือตัว Copilot แจ้งเตือนประมาณนี้นะครับว่า a value เนี่ยเป็น type int มันเป็น type int นะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็น type string ซึ่งไม่สามารถ assign ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องประกาศเป็น Flutter แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วต่อไป Dynamic <coughs> Dynamic จะมีส่วนคล้ายกับตัว JavaScript มาก ๆ นะครับ คือ Dynamic เนี่ยเราสามารถประกาศเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้ว type ของเขาก็จะเป็น type ตัวล่าสุดนะครับ เช่น ผมประกาศ Dynamic name เป็น dart นะครับ แล้วผมต้องการจะ reassign ตัว name เป็น 2 ก็คือเปลี่ยนเป็น type int แล้วผลลัพธ์มันก็จะเป็น type int นะครับ อุ้ยอันนี้ผิดนะครับ อันนี้ไปรันนี่เฉยเลย ผมขอ stop นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันขึ้น type 2 นะครับ ต่อไป Final กับ Const เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ 2 ตัวนี้ โอเคนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเรารู้ type แล้วเราต้องการให้ว่าเฮ้ยมันต้องเป็น type นี้เท่านั้น เป็น type string ไปเลย เป็น type number ไปเลยนะครับ ก็ type แรกก็คือประกาศ string นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ string name dart ต่อไปก็คือ number นะครับ number เราจะไม่ใช้ num ตัวใหญ่นะครับ เราจะใช้ num ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วย age นะครับไม่ตามด้วย age age คือชื่อตัวแปรนะครับ num ตัวนี้แล้วก็ age นะครับ แล้วต่อไปถ้าเกิดเราต้องการเป็น boolean bool เราก็เขียน bool ไปเลยนะครับ bool ก็คือย่อมาจาก boolean นะครับผมตัวต่อไปก็คือ object นะครับ ซึ่งตัว object เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับตัว dynamic นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอลอง ซึ่งตัว object เนี่ยเหมือนแบบเราไม่รู้ว่า type ของมันมันคืออะไรเนาะ ซึ่งเราประกาศ type แรก initialize เป็นตัว string ใช่ไหมครับ แล้วเราเปลี่ยนไปเป็น number และ type ล่าสุดของ obj ก็คือ type int นะครับผมซึ่งเมื่อเราลองปริ้นดูนะครับผม เราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวพวกนี้ก็จะสามารถรันได้แล้วนะครับผมผมจะลองดูนะครับ ปึ้งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่า string name เป็น dart แล้วก็ num age เป็น 20 bool is true ก็คือเป็น boolean นะครับผม ซึ่งเราก็จะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ ค่าที่เป็นคนละ type ได้นะครับ เช่น age เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเป็น Flutter เนี่ย ก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับผมเพราะว่า age เป็น number นะครับ เขาสามารถเปลี่ยนแล้วก็โยกย้ายได้เฉพาะกับค่าที่เป็น number เท่านั้นนะครับผม รวมถึงสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพวกทศนิยมได้นะครับ name ก็เช่นกันนะครับผม boolean ก็เปลี่ยนได้เฉพาะ true และ false เป็นต้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็ในส่วนของการ training ตัว variable ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองดูข้อแตกต่างระหว่าง final กับ const ว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ